สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังครับ ทำไมดวงจันทร์ถึงกลายเป็นสีเลือด ในวันที่ 3 มีนาคม 2569 นี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เลยนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจ TP ออนไลน์สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนนะครับ ซึ่ง เพจนี้ลงข่าวนี้วันนี้ครับ ก็นำมาอ่านต่อให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ก็จะขออธิบายตามรูปภาพที่เพจ TP ออนไลน์สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนลงข่าวครับ เขาบอกว่าไขปริศนาปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงครั้งแรกของปี คือในวันที่ 3 มีนาคม 2569 นี่นะครับ จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงครั้งแรกของปี 2569 นะครับ 3 มีนาคมครับ ทำไม ดวงจันทร์ต้องเป็นสีเลือดนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่แนวเส้นตรงเดียวกันพอดี โดยมีโลกอยู่ตรงกลางนะครับ เงาของโลกจึงทอดไปกับเงาของโลกจึงทอดไปทับดวงจันทร์ทั้งดวง แม้โลกจะบังแสงอาทิตย์ แต่ชั้นบรรยากาศของโลกยังทำหน้าที่หักเหแสง ให้โค้งไปตกกระทบบนพื้นผิวดวงจันทร์ แสงสีน้ำเงินที่มีคลื่นสั้น จะถูก กระเจิงออกไปในชั้นบรรยากาศ เหลือเพียงแสงสีส้มและสีแดงที่มีคลื่นยาวกว่า ให้ผ่านไปได้ ดวงจันทร์ในคืนนั้นจึงไม่ได้มืดสนิทแต่กลายเป็นสีแดงอิฐ จันทรุปราคาเต็มดวงนี้ถือเป็นครั้งแรกของปี 2569 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชาของไทยพอดีทำให้เป็นปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดในคืนวันเพ็ญ สำหรับไทม์ไลน์การรับชมจันทรุปราคาเต็มดวงวันที่ 3 มีนาคม 2569 นะครับ 18:23 น.ดวงจันทร์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า 18:33 น.คราดเต็มดวงเข้าสู่กึ่งกลางที่สุด 19:02 น.สิ้นสุดการเกิดคราดเต็มดวง 20:17 น.สิ้นสุดจันทรุปราคาบางส่วน 21:23 น.สิ้นสุดจันทรุปราคาเงามัว คำว่าคราด ภาษาอังกฤษ Eclipse นะครับ ในทางดาราศาสตร์หมายถึงปรากฏการณ์ที่วัตถุท้องฟ้าหนึ่ง เคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในเงาของอีกวัตถุหนึ่ง หรือมีวัตถุหนึ่งมาบังอีกวัตถุหนึ่งจากแนวสายตาของเรา วิธีการรับชมครับทิศทางมองไปทิศตะวันออก ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับ อุปกรณ์นะครับ ดูด้วยตาเปล่าหรือใช้กล้องโทรทัศน์นะครับ สถานที่ ควรเลือกที่ที่ไม่มีตึกหรือต้นไม้บังขอบฟ้านะครับ เอาละครับวันที่ 3 มีนาคม 2569 นะครับ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา ก็อย่าลืมดูจันทรุปราคาเต็มดวงครั้งแรกของปี 2569 นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ